อันพระคุณแม่นับคณาเกินกว่า อยากหาไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันแม่นะคะ เออในวันแม่ปีนี้นะคะ คุณป่านก็เลยจะตัดชุด สวยให้คุณแม่ของคุณป่านใส่ในวันแม่นะคะ ก็ เอ่อให้เป็นของขวัญวันแม่ในปีนี้นะคะ ชุดสีฟ้า อันนี้คุณป่านก็เลือกเป็นสีฟ้าแบบ ค้อยนิดๆ คือ คือลูกไม้นี่ก็มันมันมันเป็นฟ้าเข้มนะคะ แต่ว่าตัวพื้นนี่ขอเป็นค้อยๆหน่อย ไม่ได้สีเดียวกันแต่ใกล้เคียงนะคะ แบบที่จะตัดก็คือเป็นเดรสนะคะ แบบนี้ คุมเข่าเพราะแม่คุณป่านขาสวย นะคะ เป็นคนขาวขาสวย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างอ้วนเพราะว่าเลี้ยงหลานนะคะ <laughs> อ่าเมาแม่นิดนึงตรงนี้ก็ให้เป็นแขน แขนลูกไม้นะคะ คงไม่ได้พองขนาดนี้หรอกนะ แต่ว่าอยากให้ดูแบบเป็นแขนใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าแม่คุณป่านอ้วนมากตอนนี้นะคะ เลี้ยงหลาน แล้วก็เป็นสีทูโปร่งๆหน่อย แล้วก็มีปักลูกไม้นะ แล้วก็เป็นผ้าพื้นตัวนี้ยาวลงมาเป็นชิ้นเดี่ยวนะคะ เป็นเดรส แล้วก็ไปกระโปรงให้บานๆหน่อย จะได้เดินง่ายวิ่งตามหลานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กำลังซนมากเลย สองคนนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันค่ะ อันนี้ก็เป็นชิ้น ชิ้นเดรสนะคะ เอ่อ ปั่นสับเป็นหน้าสี่หลังสี่นะ ก็คือหน้าสี่ชิ้นนะคะ หลังสี่ชิ้น เพราะว่าปลายกระโปรงมันมันบานนะ ก็เลยสับแบบนี้ โอเค เดี๋ยวไปดับกันจ้า ค่ะด้านบนตรงนี้ลายเนี้ยยังตัดได้ไม่เสร็จเท่าไหร่ก็เป็นลูกไม้ไม่มีเหตุผลสไตล์ป่านนะคะ ก็ติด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 ไปไม่มีเหตุผลนั่งจะอยู่ตรงไหนบ้างไม่รู้ อันนี้ด้านล่างนะคะ ก็ยังไม่ได้สอยเลย เดี๋ยวต้องใช้พลังอีกเฮือกหนึ่งในการสอยตอนนี้ตีสามกว่าแล้วนะคะทุกคน เอ่อ ต้องสอย อ่า เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันซะหน่อย ด้านหลัง ด้านหลังข้างนี้ก็ยังไม่ได้สอยนะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะ ตรงนี้ก็เป็นซิปกลางนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเวลานั่น เราจะต้องติดแปะตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม อัน แล้วก็รูดซิปนะ ไว้รูดซิปขึ้นลง แล้วก็ค่อยติดแปะกึบกึบกึบแบบนี้นะคะ ข้างนี้ก็คือเราสอย สอยล็อกตายข้างเดียว เข้าใจไหมคะ สอยล็อกตายข้างเดียว แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยต้อง ต้องทำเป็นแปะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เอาไว้รูดซิปนะคะ แบบนี้เลย เป็นชุดเดรส เอ่อ คลุมเข่าค่ะ ชุดเดรสสั้นคลุมเข่า ตัดให้คุณแม่ของคุณป่านเองนะคะ โอ้ย เหลือสอยอย่างเดียวแล้ว อันนี้งานด่วนๆเลย <laughs> วันนี้วันที่สิบแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะให้เสร็จพรุ่งนี้ จะให้เสร็จพรุ่งนี้แล้วก็ลงคลิปวันที่สิบเอ็ดนะคะ พรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปเลย โอเค เราชมกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีวันแม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทุกๆคนเลยนะคะ คุณป่าน Channel ค่ะ ชุดสีฟ้าเสร็จแล้วค่ะ ชุดนี้นะคะ คุณป่านก็ตัดให้กับแม่ของคุณป่านเองนะคะ ในวันแม่ปีนี้ค่ะ ซึ่งชุดนี้นะคะก็ใช้ลูกไม้นะคะกับตัวผ้าพื้น แล้วนี่คุณป่านก็ใช้ตัวของเขาอะค่ะ ผ้าลูกไม้นี้ซ้อออกมานะคะ แล้วก็ปักแบบนี้ค่ะ ด้านหน้านะคะ เป็นกระโปรงที่ชายเนี่ยบานออกแบบนี้นะคะ คุณแม่จะได้เดินสะดวก เพราะว่าตอนนี้เลี้ยงหลานจะได้วิ่งทันทันหลานนะคะ <laughs> แล้วก็ทางด้านบนนะคะ ก็เป็นปักนะคะ เป็นซีทรู แล้วก็เป็นลูกไม้โปร่ง ตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นงานปักนะคะ เลียตรงช่วงเอ่อเนินหน้าอกแบบนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นศิลปะของคุณป่านค่ะ ไม่มีหลักการอะไรทั้งสิ้น ดูให้สวยเราก็ทำนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวป่านหมุนด้านหลังให้ดูนะ ตึ๊ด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 นี่ เป็นไงบ้างคะ สวยไหม ก็ให้เป็นเว้าหลังแบบนี้นะคะ หวานๆ เพราะว่าแม่คุณป่านก็บอกว่าเซ็กซี่ได้นะคะ แต่ว่าแม่ยังไม่เห็นอันนี้นะ แค่บอกกับเชลว่าเดี๋ยวหนูตัดชุดให้ ตรงซิปนะคะ หลายคนสงสัยไหมว่ารูดซิปยังไง ซิปอยู่แบบนี้นะคะ เป็นเดรสสั้นนะคะ แต่ว่าเราจะใช้วิธีการติดหมุดนะคะ ไว้ข้างหนึ่งแล้วเราก็เย็บล็อกตายข้างหนึ่งแบบนี้เรา แล้วเวลาเราจะรูดซิปนะ เราก็แค่อย่างนี้ออกแล้วเราก็รูดซิป เป็นไงล่ะ เก๋ไหมล่ะ แต่ว่าอันนี้ป่านยังไม่ได้ติดหมุดนะคะ ทุกคนรีบมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ ก็นี่เลยเดี๋ยวเราก็จะติดแปะให้แม่สามอันหนึ่งสองสามตรงนี้แปะแปะแปะนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูทีนึง สมมุติมีแปะแล้วนะ เปิดแปะแปะแปะอ่ะแล้วเราก็รูดซิป นี่สมมุติรูดใส่เสร็จปุ๊บติดแปะแปะแปะเออเต้แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นลูกไม้เรียมมาสองข้าง น่ารักน่ารักข้างหลังตรงนี้ก็คือไม่ได้ปักอะไร เพราะนั่งเดี๋ยวจะคันก้นนะคะ เดี๋ยวแม่คันก้นค่ะ ก็เลยไม่ได้ปักไว้นะคะชายกระโปรงนี้ก็คือเหมือนกันด้านด้านหน้านะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวป่านหมุนคืนให้ดูนะคะ ติ๊ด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 ไฮดรอลิกมือ handmade ติ๊ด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  นี่เลย น่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวคุณป่านจะเอาไปซักค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ สิบสอง สิงหานี้จะเอาไปให้แม่ใส่นะคะ เออป่านป่านอาจจะเอารูปแปะไว้อีกคลิปหนึ่งนะ แต่ว่าคลิปที่จะเป็นตัดชุดอันนี้ก็คงยังไม่เห็นแม่ใส่เนาะ เพราะว่าป่านจะขอลงก่อนวันแม่นะคะ โอเค ก็เนื่องในโอกาสวันแม่ปีนี้นะคะ ป่านก็ขอให้คุณแม่ทุกคนนะคะ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกๆที่รักทุกคนนะคะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้คุณป่านขออนุญาตไปซักชุดนี้ให้คุณแม่ใส่ก่อนในวันแม่นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะว่าป่านจะตัดชุดอะไรให้ดูอีกค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Rainbows in the sky, free, flying with the birds, free, standing on my feet, free, feeling my heart beating, free. Look me in the eyes and see that all the universe is free.